นี่ครับมันก็ โอ้มายามบ้านไหม กุ้งมังกรนะครับ มาลองเบิ่งครับกุ้งมังกรซาซิมิว่าเขาสิเฮ็ดจังได ครั้งแรกคือกันที่ผมเคยเฮ็ดนะ ครั้งแรกเหมือนกัน กุ้งมังกรซาซิมิเพิ่นว่า ลองเบิ่งเป็นไดซาซิมิ ตัวนี้เดี๋ยว เราผ่าต่างหากก็ได้ เฮ้ยคุณนะ
กรรไกร กรรไกรอยู่ข้างรถพ่อ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาหัวไว้ก่อนเพราะว่าหัวเดี๋ยว ยังไงเราก็นึ่งอยู่แล้วหัว เออ กุ้งมังกรนะ มันอันนี้คือแข็งครับวะ
ได้ได้พ่อ อย่างนั้นแค่นั้นแหละ แค่นั้นมันจะแตกออกเองไหม
อุ้ยนะ สิเด้งบ่เด้งนะบัดนี้ สิเด้งบ่เดาเด้อบัดนี้ เดี๋ยวต้อง
ใส่กาบมันไว้เด้พ่อ
หั่นก่อน ซาซิมิเนี่ยเราต้องหั่นเด้ เราซื้อมาเมื่อคืนไม่รู้อยู่ไหน เอาลองดู เขาว่าเขาจะใส่นี่ เขาจะใส่เค็มนี่ว่างั้นซาซิมิ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนคลับนะครับ FC ก้อนขี้ไถchannel ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าครับหมวดพากินพาเล่นพาเที่ยวนะครับมื้อนี้ก็ มายามบ้านครับมายามบ้านแต่ว่า บ่ได้กิน ปลาค่อบ่ได้กินปลาดุกเด้อมื้อนี้พี่ วันนี้เรามากินกุ้งมังกร นะครับกุ้งมังกรซาซิมินะครับ นะกุ้งมังกรตัวใหญ่ๆพุ่น สดๆนะครับซาซิมิ แบบหนึ่งก็มีนะครับแบบหนึ่งก็มีนะครับนี่แบบหนึ่งก็มีเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามื้อนี้สิมาลองกินซาซิมิ น้ำจิ้มก็มีสองแบบนะครับมีแบบซีฟู้ดแล้วก็เป็น ไอ้ เอียงก็ ซอสกับวาซาบิให้มาลองเบิ่งมาลองเบิ่งว่าสิเป็นจังได ต้องให้ยกบ่บ่ต้องยกเนาะจังซี่ได้เนาะ เอามาลองเบิ่งน้ำจิ้มอันนี้ก่อนดีกว่าน้ำจิ้ม
อยากกิน
เอามานั่งใกล้ๆพ่อมานั่งใกล้ๆพ่อ
ดีมีภูมิฐาน แต่จิตใจสกปรกก็มีให้เห็นได้ถมไป เพราะฉะนั้นแล้ว ค่าของคนจากสิ่งภาย
เนื้อมันนิ่มมันหวานดีครับ หวานดี บ่คาวครับ น้ำจิ้มก็สุดยอดครับรสเด็ดน้ำจิ้มรสเด็ด โอ้ยเฮียก็แตกฮ้อน พี่กินชิ้นเดียวครับมันสีนั่นเด้ เบิ่งลูกไส้ก็อยากกินน้ำมันนี่พี่ คนออกกล้อง นั่งคัดสมาธิใส่เลย
ไหนล่ะนะมะพร้าว
เอามาวางลงนี่ใกล้ๆนี่พี่วางใกล้ๆพี่เนี่ย
กินได้เหรอ
เอาลงนี่
ได้
เอาลงนี่เอาลงนี่
เอาวาง นิดเดียวอย่ากินเยอะ
ค่อยๆจิ้มทีละชิ้นลูก บัดนี้เรามาลองวาซาบินะพี่เนาะดีไหม อันนี้จิ้มนิดหน่อย เดี๋ยวพ่อจะมาลองวาซาบิเดี๋ยวมันจะเป็นไง
อันนี้อร่อย
ฮะ พ่อจะลองจิ้มวาซาบิดู
จิ้มวาซาบิมันขึ้นจมูกเลยเหรอ
ว่า มันจะขึ้นจมูกไหมโอ้ย เดี๋ยว
อก
วาซาบิ
พ่อจิ้มอีกจิ้มวาซาบิแล้วก็เข้าปากเลยไม่ต้องจิ้มมันจิ้ม
มันอยู่ทะเลเลย
ขึ้น
Oh no!
ขึ้นจมูกไหม
ขึ้นจมูกเลยพ่อลูก
เอาอีก
SMR
เนื้อมาเนี่ย บังดู อู้ เป็นไงพี่
พ่อ
ยกนิ้วให้แม่ดิยกนิ้วให้แม่ดิ
เมื่อกี้หนูกินวาซาบิเข้าไปในท้องแล้วมันขึ้นจมูกเลย
เหรอ น้องพลอยยังกินอันนี้ไม่ได้น้องพลอยต้องกินสุก
ใช่
เดี๋ยวพ่อจะลองจิ้ม ซีฟู้ดดูก่อน
ใช่ พี่ลองดูแล้ว
มา ปูมาลองมึงมานั่งหนีแป๊บนึง มานั่งพี่ ให้ปูมาลองกินมึง
วาซาบิ
ผมบัง
พลอยนั่งลงตรงนี้ลูก
รอเออนั่นล่ะเอารอก่อน
นั่งลงข้างปู
ไอ้สิพร้อมพร้อมพร้อมมาที่นี่เอาพออย่าเฮ็ดปูนี่
เอาออกนะ
แล้วพี่กินตัวนี้
อืม
เอาออกให้หน่อย
เริ่ม
เนื้อเพื่อกันเป็นปะ เอาพี่เอาตัวนี้เอา
ครับครับ
พ่อซื้อมากี่บาทนะ
ซีฟู้ดมา
อันนี้ตัวพักเนี่ยตัวพักนี่
โดมือ
ตัวพักเนี่ย ตัวพักกิน
กินหน่อยเลย
กินกับแกล้มกับอะไรได้ดิ
บัว
ครับ
หันหน้ามาสิ
ซี่ตัวเนี่ยครับนะครับซี่ตัว1,500นะครับบ่ได้กินนึกเทือนะครับก็เป็นครั้งแรกคือกันที่ได้มากินนะครับมื้อนี้มายามบ้านก็เลยซื้อมาสู่พ่อกิน พ่อก็บ่เคยกินคือกันแม่นบ่นี่
บ่เคยกินทั้งเทีย นี่แหละครั้งแรกอ่ะ
ครั้งแรกเลยแม่นบ่
ครั้งแรกเลยบ่
พี่เด้
บ่เคย
พี่ก็ครั้งแรกติ
นี่ครั้งแรก
4 ตัว 1,500กุ้งมังกร เขาบอกว่ามันเป็น King
อืม
แห่งอันดามันเขาว่า
อืม
มันอยู่ฝั่งอันดามัน
อืม
นะ King แห่งอันดามันก็คือ กุ้งมังกรหรือเขาเอิ้นภาษาอังกฤษก็ว่า
อืม อืม
lobster
อืม
โอ้ยกนิ้วแล้ววันนี้ <laughs> ข้าแต่ยกนิ้วได้เลยทั้งนี้กินหมดแล้ว <laughs>
เออ
เอ้ย
เอ้ยอย่าไป หัวใส่กล้องไรต่อ
เกี่ยวกับบ่มีแม่จะไหนลอยกินหมดแล้ว
เออเกี่ยวว่ามีวะ
วันน่ะโอ้ยเอายกนิ้วให้บ้างยกนิ้วให้ท่านผู้ชมนะแฟนแฟนนะโอ้
เออ
บอกเพิ่นนะบอกเพิ่นนะมากินข้าวด้วยกันนะครับ
เออ กินข้าวด้วยกันครับ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
โอ
แซ่บ้ แซ่บหลาย
แซ่บหลาย เอาแม่งหนังคือยังกวมคักกวมเนี่ยเด้อ
อืม ครั้งนี้ครั้งแรกกิน
โอเคครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
เออ บ๊ายบายบ๊ายบาย